ลุกลุก
มันสิเบิดปะ
ลุกมาสิเบิด
อืม
มาสิเบิดมาพี่อีหลาอีหลาลุกขึ้นลุกขึ้น เจ้าเจ้าลุกขึ้น เจ้าลุกขึ้น
เอาเอาเอา
อีหลาลุกขึ้น
มามา
ลุกขึ้นก่อนบ่ไหวแล้ว มาถือ
โอ้
ลุก
ลุกลุกลุกอ่ะ
ลุกลุก
เอาเอามาเอาเอา
ลุกลุกลุก
มาลุกอ่ะ
ลุกลุกลุกไปไปถือ
น้องมาโอ้ยเนาะลุกได้กินสองตัวนึงเลยน่ะ
เอาพี่เอื้องนี่
เออโอ้ยรัก
เจตีนี่นี่นี่
เป็นห่วงกูที่หยอก
นี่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 ต้องกินแบบนี้ถึงจะได้อรรถรส
อ๋อนี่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 ฮะ
อุ้ย พี่เรื่อง
อืม
กูอิ่มหรอก
เอ๊ะนี่นี่นี่
เนาะ
สวัสดีค่ะ เล็กสาวพาจวดค่ะมื้อนี้ก็เอาอึ่งเนาะค่ะ
เอา
มาสู่ลุงกวงกินค่ะ
เดี๋ยวมึง อ่า ยุ่งได้นอกบรรยากาศมันนี่อยู่ที่
บรรยากาศมื้อนี้เฮาอยู่อั่นอำเภอบ้านแพงเนาะค่ะ
บ้านแพงรีสอร์ทของ
ค่ะ อ่า ของท่านประธานห้างเนาะค่ะ
ท่านประธานห้างมาน้ำทีมงานนะครับลุงหวันกับทีมงานน้องเล็กมาน้ำจัดอ่ะเป็นรีสอร์ทใหม่ของท่านประธานห้างครับ อยู่อำเภอบ้านแพง ชื่อรีสอร์ทอีกที่หนึ่ง
หาดไทรทองรีสอร์ทค่ะ
หาดไร้สองครับผมอ่ะไปแบบไปเวียนมาทางบ้านแพงครับอย่าลืมครับเข้ามาอุดหนุนกัน
ค่ะ บรรยากาศดีดีค่ะพี่น้องค่ะเป็นตาแบบมาพักแห้งเด้อค่ะ
นี่ดีครับอ่ะ ลุงหิวแล้วไม่ต้องรอนะลุยเลย
ค่ะโอ้ยเล็กมีติบเขาง่ายมากเลย
โอ้ยที่พอใหญ่พ่อมเอาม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 าพี่น้องมาโอ้ยเพียเพียเพียมามา
โอ้ย มากินเขากันสักกระสอบเลยค่ะ
สองกัน เอาขออนุญาตนะพี่น้องนะ
อืมอึ่งไข่อึ่งไข่
อึ่งไข่อึ่งไข่
เล็กขออนุญาตสดก่อนเด้อค่ะ
อ่ะ
ลูกอ้วนลูกอ้วนข้างหลังคืนน้ำลายอยู่
อืมเอา
อืมนุ่มนุ่มเดี๋ยวเล็กให้เบิ่ง
อัน เดี๋ยวก่อนยางเหมิดยางเหมิด
นี่เด้อค่ะป๊าด
ครับ
โอ้โฮ
ครับพี่น้อง โอ้หอนๆเลยพี่น้องเอ้ยอืมอ่ะอ่ะตัวสามแบบพี่น้อง
ตอนนี้เอาหยังมาแลกก็บ่ยอมค่ะลุง มันแห้งค่ะ
เอาฝากพี่ฝากน้องครับ อ่ะโบมตัวข้ามครับ อืมอืมกระดูกอ่อนครับ แต่โคบโคบไม่ปากพี่น้อง แล้วจะมี together This is buffer frog อึ่งครับอึ่งประมาณเท่ากับ ประมาณว่า frog ภาษาอังกฤษเพิ่นก็ว่ากบอึ่งเนาะเอา
วิลุงอ้วนตัวนี้คือลุงอ้วนแต่น่ารักแห้งน่ารักแห้งค่ะตัวเนี้ย
โอ้ เนาะเอาตัวไอ้ใคร
โอ้
ลุง
เอา
ลุง
นะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงกำลังจับดูเอาพี่น้องครับพี่น้อง
แป๊บนึง
อืมเนี่ยค่ะ
มอม
ลุงลุง
มันสิเบิดปะ
ลุงมาสิเบิด
อืม อืม
มาสิเบิดเบิด
ขอหลายๆเลยลูก
ลุงเอาพี่อีหลาอีหลาลุกขึ้นลุกขึ้นเจ้าเจ้าลุกขึ้นเจ้าลุกขึ้น
เอาเอาเอา
อีหลาลุกขึ้น
มามา
ลุกขึ้นก่อนบ่ไหวแล้ว มาถือ
เอา
ลุง
ลุกลุกลุกอ่ะ
ลุกลุก
เอาเอามาเอาเอา
ลุกลุกลุก
เอาลุกอ่ะ
ลุกลุกลุกไปไปถือ
โอ้พี่น้องมา
ถือแทนอ้ายข่อย
เอา เอาก็ให้เจ้าของที่สอดถือ
เอาคือคือเป็นนั่นนี่เนาะค่ะ
พวกก็สแต็ก
ก็เป็นหน้านี่วะเนี่ย
เอ้าลุง
เอา
มา
อ้าวพอดีเลย
เอา
โอ้ยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงอยู่พอดีพอดี
เอา
ครับก็
จังไดวะเนี่ย
ลูก ลูกเมียก็ยังไม่ได้กินครับ
เออพอดีเลย
นะ
ก็มีแค่นี้แหละ
เนี่ยหลานก็ยังไม่ได้กิน
อันนี้อันนี้ อันนี้อึ้งอึ้งมันบ่
ลุงยังมือ ยังไม่ได้เกินของเลย
เฮ้ยเฮ้ย
ลุง
กินอึ้งกินอึ้งเฮ้ยมากินอึ้งเร็วมาเรียกกันต้มอึ้งมามามาเร็ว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 
อึ้งอึ้งเล็ก เนี่ยเนี่ย
มามา มา
อึ้งอึ้งเล็กค่ะ
เอออึ้งอึ้ง
อึ้งอึ้งเล็กเลยค่ะ
อ่าอึ้งเหล็กอ่าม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 า
อีหยัง
เอา
เล็กยังไม่ทันได้กินอยู่เด้อค่ะ
เออ
อู้อึ่งตัวนี้
เอา เตือนท่านนี่ท่านนี่
อุ้ยอุ้ยของโปรดเลย
พี่พี่พี่
นะ
อืม
เอาน้องมอด
โอ้
นี่
โอ้ยอึ่ง
อืมอืมเนาะ
เอา
เอาเอา
ลุงลุงได้กินสองโตงได้มั้ยเนี่ย
คือสำคัญเนาะค่ะ
อืม
อันเล็กได้กินตัวเดียวหนึ่งเนี่ยค่ะ
นี่ ต้องใช้มือไง
เอาไอ้ตัวนั้นน่ะของของเล็กได้พี่เอื้อง
อืม อืม
อืม
แซ่บเนาะแซ่บเนาะอืมแซ่บแซ่บแซ่บอืมสดน้ำ
โอ้ย อันเหลือเหลือไว้ให้ลุงอ้วนกำลังเล่นกันได้อ
อืม อืม
เอาเฮ้ยมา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 เฮ้ยมาพอดีเลยมาหามา
เออ
แค้นแค้นแค้น
แย่มั้ย
ยังอีก
อ่ะกินหลายยากกินหยัง
อร่อยอร่อย
โอ้ยสำเนียงก็ให้
อืม
เอามามามา
อิหยังอีก
อืมสุดยอดแล้ว
พี่คะ
อันอันเหลือเหลือไว้ให้ได้ด้วยครับ
พี่พี่เล็กเพิ่งได้กินตัวเดียวเองนะคะพี่
ข้าวเหนียวเนี่ย
แซ่บแซ่บแซ่บเนาะ
อืม เฮียหยองเฮียหยองเหลืออีกสองตัวอันนี้ให้แม่หยองนะ
เนี่ยเนี่ยข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวเหนียว
อืมครับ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 เอาตามตามเข้าไป
นี่นี่เอาเลยเอาเลย เอาไปไหน
ตามตามเข้าไป
ให้
มามาตามมา
นะ
เอา
แซ่บมาตีตีตีมา
เข้าไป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 
บอกนี่ละอ่ะบอกนี่ละ
เอาลงเลย
นี่ตัวเองตัวเอง
ฮะ
นี่ตัวเนี้ยตัวใหญ่ตัวไข่นี
เอา
เฮ้ย่น่ากินจังเลย
นี่รักตัวเองนี่ให้
โอ้ยพี่น้องมาเนี่ย
เฮ้ยมีรักด้วย
อืม
นี่นะครับท่าน
กินเยอะ
ลูกได้กินอยู่สองตัวไหม
น้ำหน่อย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 
มันกินไปอยู่บนน้ำหน่อย
น้ำหน่อย
กินเป็นเสือมาเป็นตัว
โอ้ยพี่น้องเลย
อื ม
ว่าแต่ว่ากับแซ่บเก้าเราเห็นพี่น้องกิน
โอ้มีนี่มีไข่ด้วย
คุณนาคุณตากันดีแล้วพี่น้องเนาะ
อู้นี่พวงนี่จะกันนั่นนี่
อืม
แจงแจงรับ
เลยเป็นไข่ต่ออีก
อืม
เอาไว้ ยเนาะ
อืมสุดนะ
ลุงได้กินสองตัวนึงเลย
แซ่บ
น่ะ
เอาพี่เอื้องนี่
เออเออโอ้ยรักพี่ใช่ไหมอ๋อ
ใช่ใช่ใช่
เจ้าของรีสอร์ทได้กินบ่เจ้าของรีสอร์ท
ขอบคุณค่ะ
อืม
นี่เจตีนี่
คือปวดโคตร
นี่นี่
เป็นห่วงกูพี่หยองของกู
นี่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 ต้องกินแบบนี้ถึงจะได้อรรถรส
ไหน
เอานี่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 เอ๊ะนี่นี่นี่เอา
อุ้ย พี่เอื้อง
อืม
กูอิ่มหรอก
เนี่ย
กินเบิดโตเบิดแกกินตัวโอ้ย
อู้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 
อืม
เอ๊ะ
เอา
นี่นี่นี่
กินหมากใช่ไหม
เอานี่เอานี่ กินเนื้อ นั่นแหละ กินแค่นั้นแหละ เออต้องกินหรอก
อืม เหลืออีกตัว
อืม นั่นแหละ
เหลืออีกตัวเดี๋ยวอีกยัง
เอ๊ะ
โอ้ยไม่ได้กินนักตัวเลย
เอาลุงอ้วน
เพิ่งได้กินสองตัว เอาเอาลง
หนูเสียสละให้ มึงจะอะไร
โอ้
มึงไป มึงไม่เอาหรอก
เอานี่ ขี้เอานี่
ให้กูโผล่ก่อนสิ
ขี้มันนี่ กินขี้มันแค่นั้นพอ
โอ้ยเป็นที โอ้ยพี่น้องสุดเท่านั้นนะ